วันเสาร์อาทิตย์ 10 โมงเช้าแบบนี้เจอหน้าลูกสาวปูเป้ก็ต้องเจออาหาร
Plant based ค่ะ
plant based กินแล้วโอ้โหอยู่ในร่องฟัน
ปัญหาผู้สูงอายุหรือเปล่า
ใช่ไม่สูงอ่ะ
ไม่สูงอ่ะเด็กก็ติดนะคนที่มีฟันก็ติดหมดอ๋อ
คนที่มี ติ ด
ลองอันนี้หมดแล้วนะ
สีดีมากเลยนะเนี่ย
สีสวย
หอมน้ำพริกเผาเหลือเกิน นี่เลยครับ
เส้นพาสต้าผัดซอสน้ำพริกเผาค่ะ
นี่เลยครับน้ำพริกเผาซึ่งเรียกว่าเป็น plant based ทั้งหมดเลยไม่มีเนื้อสัตว์เลย
ใช่ค่ะ
วันนี้ครับจะเป็นยำส้มโอหอยเชลล์ทอดนะครับค่อยๆเบาๆมือนะครับอย่าให้เขาแตกออกจากกันน้ำยำครับเรามาดูหอยครับใส่ลงไปครับเวลาเรากินหอยแบบนี้ต้องเป็นแบบมีเดียมแรนะครับเรียบร้อยครับ สัปดาห์นี้พบกับรายการยอดเชฟไทยวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 10 นาฬิกาทาง Facebook และ YouTube นะครับ